ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat แล้ววันนี้เราก็จะพากิกี้มาเล่น map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นะ แล้ววันนี้ก็จะมาลง ด่าน เอ้ย ใช่ โหมด medium กันนะ แล้วก็ไปเล่นกันเลย อ่ะ กิกกี้มาแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกค
อ่า
น
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาเล่นโหม map Toilet Tower Defense ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะ เป็น Easter Event นั้นเราไปหาด่านลงกันดีกว่าเนาะ
ไป กิกกี้ เดี๋ยวสลิดจะให้ตัวบางอย่าง อ่ะคือว่ากิกกี้อย่างนี้นะ อ่ะ ให้ตัวนี้เลย ตัวนี้กับตัวนี้ไป นี่ ใช้ด้วยนะกิกกี้ ตัวที่ให้ไปเนี่ย อ่ะ ได้แล้ว ไป
เดี๋ยวเลือกยังเลือกก่อนเดี๋ยวกิกกี้เลือกตัวก่อน
อ่ะ เดี๋ยวก็รอกิกกี้เลือกตัวนะ โอเค
อ้าว
โอเค กิกกี้เลือกตัวเสร็จยัง
เลือกเสร็จแล้ว
อ่ะ ไปเล่นเลย Desert ไปเลย กด Start กด Starter ไปเลย อ่ะ
ว้าว
เรื่อง เรื่องโหมดมีเดียมเลย เรื่องโหมดมีเดียม เดี๋ยวคราวหน้าเป็นโหมดฮาร์ดนะ คุณผู้ชม
ว้าว
เป็นไง กิกกี้
ไหนเราต้องไปวางตัวแรกที่ไหนกัน ทางนู้นเหรอ
ทางนี้ ทางนี้ ตอนนี้สลิดวางได้แค่ตัวเงิน สลิดวางได้แค่ตัวเงิน ที่อ่อนหน่อยดอย โอเค กิกกี้ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
กิกกี้จะวางตัวต้นเกมก่อนนะ เป็นตัวสีเขียวหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
หนึ่งร้อยบาทในการวาง หนึ่งร้อยเหรียญในการ
อ๋อ
แล้วก็มีวางตรงนี้หนึ่งตัวนี่ กิกสลีดพามาท่านผู้ชมมาดูตัวเขียวที่กิกกี้วาง
ตัวเขียวมันเทศกาลคริสต์มาส
นี่ตัวนี้กับตัวนี้
มันเก่าแล้วอ่ะ
ยังไม่มีเงินวางตัวเงินเลย
มัน หรอ มันสองร้อยบาท
ตอนนี้เรา
ตัวเงินสองร้อยบาทนะ กิกกี้
ใช่แล้ว
แล้วกิกกี้มีเงินวางยังอ่ะ
เดี๋ยว ได้แล้ว ได้ตัวเงินแล้ว
เดี๋ยวสลิดจะวางตัวใคร คล้ายๆยิง ยิง ยิงเหมือนในตัวเขียวนี่แหละ แต่อันนี้มันยิงช้ากว่า เออ ตอนนี้ เอิม
มันเริ่มเยอะแล้วนะ
ไม่เป็นไร นี่ ตัวปลาไข่ ตัวปลาไข่
เป็นตัวสีชมพูเหมือนกันเลยอ่ะ
มา วิ Easter Speaker Man นึกว่า Speaker Woman ซะอีก Speaker Man กีกี้
ตัวเทศกาลอีสเตอร์นี่สวยเนาะ สีชมพูกระต่ายเชีย
ทุกทุกตัวที่เป็นเทศกาลอีสเตอร์จะเป็นสีชมพู
อืม นี่เขาปล่อยพลัง่ไข่หรือเนี่ย
นี
เขาปล่อยพลังไข่หรือเปล่า
มันช้ามากอ่ะ
ฮะ
กว่าจะปล่อยช้ามาก
ตอนนี้กิกกี้วางตัวเงินได้สามตัวแล้ว ครบแล้ว
เหมือนกันละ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 
กิกกี้อยากวางตัวหกร้อยมันเป็นไงมั่งตัวหกร้อย
ตัวหกร้อยอะไรอ่ะ ตัวหกร้อยมันก็ วางสิ
ได้ไหม วางตรงนี้ได้ไหม
ได้ แต่มันจะไม่โดนนะ มันเจ้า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 ตีตีโอ้โหดเลย โหดเลยโหดเลย โอ้ นี่นี่ อัปเกรดแล้วสามตัว อันนี้คือเวฟที่เจ็ดนะคุณผู้ชม อืม กิกกี้
หวัดดี
ฮัลโหล
วางตัวใหญ่ตัวหนึ่งได้ไหม
ได้
เอาโอ้อัปเกรดสองพันแน่ตัวบันนี่อ่ะ
ก็ใช้ดี
เราอยากวางตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย คู่กับตัวนี้ได้เลยอ่ะ คู่กับตัวเนี้ย ยิง ยิง
ด่านมีเดียมนี่เรามีทั้งหมดกี่เวฟอะ
สามสิบ
สามสิบเวฟเหรอ
ใช่แล้ว
อืม โอ้ อืม
อ่ะ เดี๋ยวสลิดจะวางตัวพิษนะ
หืม
เดี๋ยวสลิดจะวางตัวพิษ เดี๋ยวเมลจะวางตัวพิษนี่ พ่นพิษออกมาจากหน้าอก เอ้ย ออกมาจากแขน
อุ้ย เป็นสีเขียวเลยอะ
ปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะ
โห
ปิดเอฟเฟกต์
โอ้ไม่ต้องมาถึงตัวบันนี่เลยอะ
ถ้า กิกกี้ควร ควร ควร on ควร on โล ควร on โล จี เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะ ไม่งั้น เครื่องกิกกี้
จะร้อนเหรอ
ไม่รู้ มันก็จะ มันจะกระตุก
อืม
ถ้าแบบ
เนี่ยดูสิ สองตัวนี้ก็รอดแล้ว ไม่ต้องมาถึง นี่ได้อัปเกรดแล้ว อัปเกรดบันนี่ดีกว่า ตุ้ง
โอเค
โอ้
ผิดตัว
มีสองตัวนี้เราไม่ได้ทำงานเลยอะ เราขอทำงานตัวหนึ่งสิ
โอเค
นี่ อะจุ๋ง อะจุ๋ง
จุ๋ง <laughs> เดี๋ยวทำไมไม่มาวางข้างหน้าเลยอ่ะ ฮะ นี่ วาง อัปเกรดเลย เราโหดมาก นะ นี่เวฟที่เท่าไหร่แล้ว เวฟที่ เวฟที่เท่าไหร่
สิบสี่ เว็บที่สิบสี่แล้วเราว่า ตอนนี้มันยังไม่หลงเข้าไปเลยอ่ะ ขอวางอีกตัวหนึ่งได้ปะ
อ้าวเหรอ
วางตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งได้ปะ
ได้ ไง ยังไง damage ส่วนใหญ่ มาจากอะไรอ่ะ มาจากผีเหรอ ก็มาจากกีเก้ นี่ ตัวพิษสามารถพ่นพิษได้
มาดูสิ
เดี๋ยวแบบให้ทำงานเลย
สลิดเปิดดูว่า กระต่ายแต่ละตัวต้องอัปเกรดเท่าไหร่
ดูดิ
เปิดดูเร็ว
ดูดิ ตัวของกีกี้อ่ะ
นี่ แม็กซ์แล้ว สี่พัน
โอ
ดาเมจ
้
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แรงสามสิบห้า คูลดาวน์ ศูนย์จุดสองห้า
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวที่ เดี๋ยว Egg Launcher Cameraman จะเต็มแล้วนะ เลเวลสุดท้ายแล้วอะเลเวลสี่ อัปเกรดหกพัน อัปเกรดหกพันเลยแหละ
อ้าว สลิด สลิดเหลือตัวเดียวแล้วนะ
ฮะ
สลิดลบทิ้งหมดอ่ะ สลิดเหลือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ตัวเนี้ย
ก็ไหน
จะได้ให้ทำงานใช่ปะ
ใช่
ดูว่าบันนี่ของเราจะรอดไหมใช่ไหม
เออ
ก็ได้อยู่นะ ดูเขายิงสิ
ให้สลิด
เขาก็ยิงเก่งอยู่นะ
ให้สลิดทำงานบ้างสิ ให้สลิดทำงานบ้าง
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอสลิดวางทีเดียวสลิดยิงอย่างเดียวเลย
อื
เอาสลิดต้องวางแล้วแหละ
ม
บอสมาแล้ว
บอสอะไร บอสอะไรของกีกี้อ่ะ
เอาเร็ว
มันคือบอสบอส อ้าว เดี๋ยว เอ เอฟ เค เลย
เร็ว สลิดวางตัวใหญ่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ หลุด
จะวางเว็บที่เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าหลุด ถ้าหลุดก็วางไง
อ๋อ จะหลุดไหมล่ะ พลังมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้
ที่สลิดให้มาเนี่ยพลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันกาก
จริงเหรอ แต่มันก็เล่นมีเดียมได้อยู่นะ ถ้าไม่ไปเล่นโหมดฮาร์ดอะ หืม
แต่ถ้าบอลเยอะๆมันไม่ได้น่ะ บอลน้อย
โหมดฮาร์ดก็ยังพอได้อยู่นะ
ๆไม่ได้
จริงเหรอได้แค่มีเดียมเหรอ
จี ใช่
อืม
ไหนเมย์ก็ได้
แล้วบันชื่อตัวนี้ชื่ออะไรนะ
แหลกบันนี่แมน
Large Large Bunny
ลาดบันนี่แมน
Man แปลว่า Bunny Man ไซส์ L
เฮ้ย
จริง ไซส์ L ก็คือไซส์ large นี่แหละ ไซส์ S ก็คือไซส์ small ไซส์ M ก็คือไซส์ medium มันพ่นไข่ออกมาเนี่ย
ไอเอลคืออะไร
ให้คนดูดูซูมพ่นไข่สิ ดูหน้าตาบันนี่แมนชัดๆเร็ว
อะไร
นี่ ตัวนี้ชื่อว่า
ดูตัวนี้สิ
Easter Speaker
นี่
Man ไหน
Egg Launcher Cameraman Level สี่
Egg Launcher Cameraman level สี่
damage damage หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย้
โอ เยอะมากเลยอ่ะ
ระยะสี่สิบ
โอ้
cooldown หนึ่ง
damage แรงสุดอะแต่ตัวเล็กจิ๋วเองอะ
Explosion When does สิบ
โหแต่มันตัวจิ๋วแต่มัน damage เยอะมากเลยอะ
เอาแล้วไม่ให้ดูมั่งอ่ะ
ฮะ
แล้วแล้วไม่ให้ทดลองมั่งอ่ะ
ทดลองอะไรอะ
เฮ้ย ตีไกลมากอ่ะ ใกล้ๆบันนี่เลยอ่ะ
ตีไกลเหรอ
ตีตีไกลสิ นี่ ตี ตีถึงตรงนี้เลยอ่ะ นี่ ตีถึงตรงนี้เลย อ่ะ อัปเกรดโหย
น่าจะลงโหมด hard นะ โหมด medium มันง่ายไปหรือเปล่า มีตัว rare ตั้งตัวหนึ่ง ใช่ปะใช่ตัว rare ปะ
มันไม่แหล่ มันไม่แหล่
อ้าว มันเป็นตัวอะไรอะ
ไอ ไอหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนี่ยแรงกว่า
ตัวอะไรอะ ตัว Egg Launcher เหรอ
เออ เอกลันชนเลอเลอ
ใช่สีก็ rare นะ ดู
เอาให้
ตัวนี้ไม่ได้ทำงานเลยลบทิ้งด้วยวะ
โอ้ย
ดู ตัวใหญ่ ลบตัวใหญ่ทิ้งดีกว่า ตัวใหญ่ไม่ได้ทำงาน
ให้สลิดทำงานมั่งดี
อ่า เราลบตัวนี้แล้วนะ เราลบสองตัวเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้แทน
อ้าว ข้างอุ้ยทำไมตีทะลุเลยอ่ะ ตีแบบทะลุทีเดียวเลยอ่ะ ตีเป็นเส้นตรงเลยอ่ะ ตัวเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหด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 มาก โหดมากเลยตัวเนี้ย
อืม
โหดมาก โหดมากเว้ย นี่
อืม
อยู่วางตรงนี้
ให้มันเป็นสีชมพูไปทั้งแมปเลยนะ
ชมพู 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 ชมพู
เราวางแต่ตัวสีชมพูเท่านั้นนะ
เออ มีแต่อีสเตอร์ มีแต่อีสเตอร์
อ่ะ กันหลุดสองตัว
กันหลุดสองตัว อ๋อ
โอเค แต่
ไม่หลุดอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มันจะหลุดไปได้ยังไงเมื่อเจอ damage หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเข้าไป
ไม่รู้
แล้วยิงไกลซะด้วย
ใช่
ดูดิยังไม่ทันถึงไหนเลยอะ ดึบดึบหมดแล้วอะ ดูดิ บอสตัวใหญ่แป๊บเดียวอะ บอส toilet มา ยิงสี่ครั้งหมดอะ ตำรวจมาแป๊บเดียวก็เต็มอะ โอ้ ไม่ต้องวิ่งเลย ด่วนๆเลย แวคคุมปะเนี่ย
วางอีก วางอีก เหมือนคอรับติดเลยอ่ะ
โอ้โห มาเป็นแมงมุมหายหลายขาเลย
หายไหลขาเลยเหรอ
หายหลายขาเลย
วางอีก โห ถ้าแบบมาถึงแหละ ตำรวจแป๊บเดียวไปเลย <laughs> อุ้ย
อันนี้ super boss มีไม่รู้กี่ตัว
อุ้ย อุ้ย
อ่า vacuum มาแล้ว
แล้วกุ้มตาย
มีส้วมเล็ก
<laughs>
ส้วมเล็กเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Small toilet
เหรอ
S toilet ไง
<laughs> มีตำรวจ
นี่ นี่
ใครที่ว่าเร็ว
นี่
แป๊บเดียวเท่านั้น
นี่
อ่า เร็วแค่ไหนอ่ะ อะไรวะ
<laughs>
ยังไม่ทันถึงไหนตายก่อนแล้ว ต่อไปเป็น
ตาย
ลาส
จงตาย
มีสไปเดอร์
สไปเดอร์ตาย
ดีเจ ดีเจ เปิดเพลงให้ใครฟังคะ เปิดเพลงให้ใครฟังคะ มาแป๊บเดียวก็ตายไปหมดแล้วค่ะ
อืม skip เลย
อันนี้เป็นลาสทอยเลท
แหลก toilet
super boss มากี่ตัวตายหมดค่ะ
อ่า
ยังไม่ทันอ่านชื่อเลยมันตายแล้วอ่ะ มันตายเร็วจัง
เหรอ
ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย อันนี้ดีเจ ดีเจมา แล้วก็มี glasses ที่แปลว่าแว่นตานะ glasses toilet เพราะว่าใส่แว่นตาดำมาเนี่ย เท่อย่างเท่อะแต่ตายก่อนเพื่อนเนี่ย
ฮารุอ่ะฮารุ
ตำรวจมา โอ้ มินิกันมา อ๋อ
ระเบิดระเบิดระเบิดเป็นไง <laughs> ระเบิดเหรอระเบิดเหรออ่ะบอส
ใจแอน บอสยักษ์มาแล้ว ใจแอนกราเซต
ตีไม่กี่ทีตายอุ้ยอุ้ยเหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดนะที่สามสิบเมื่อไหร่บอสจะมาเออมาแล้ว
บอสมาแล้ว บอสสี่แสนสองเอง หลุดไหมบอส
ไม่หลุด
หลุด บอส บอสไม่หลุด โอเค เจอกันที่ล็อบบี้นะ
โอเค
สนุกไหม อ่ะ
สนุกมากแต่อ่ะแล้วก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นโหมด hard ให้ดู วันนี้
ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat
ใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ